มากันที่อีกหนึ่งเรื่องนะฮะมากันที่เรื่องของ ดีเจพีเค ปิยวัฒน์กันบ้างที่ต้องบอกว่าเจอมรสุมชีวิตนะฮะหลังจากโอ้ก็คือประเด็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะฮะหลังจากเลิกลากับอดีตภรรยาโยเกิร์ตเนี่ยแหละฮะถึงขั้นไร้งานในวงการบันเทิงแล้วกลับมารับงานได้ไม่นานมานี้แหละแล้วก็เปิดปลูกต้นรักครั้งใหม่กับคุณมีเรียน ที่บอกว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆในช่วงเวลาแบบนี้นะฮะล่าสุดพี่หนุ่มเข็มเพชรพี่ชายของพีเคเนี่ยแหละได้ออกมาเผยเรื่องราวน่ายินดีของน้องชายนะฮะบอกว่าเนี่ยพีเคอยากจะบวชให้คุณแม่และขออโหสิกรรมกับทุกๆคนนะฮะโดยพี่หนุ่มก็ได้โพสต์ภาพคู่กับพีเคพร้อมเขียนข้อความบอกว่าดีใจที่สุดได้กอดน้องชายที่รักและห่วงที่สุดนะฮะและน้องบอกอยากบวชให้แม่และขออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่เคยทำให้เสียใจและอยากให้ทุกคนอโหสิกรรมให้เขาพี่อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะซึ่งคนก็เข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาบุญกันเยอะมากนะฮะแต่ก็ในรายละเอียดว่าเขาจะบวชอะไรยังไงเมื่อไหร่เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน